ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณสูตรฮะหลักร้อยบนนะฮะ เทียบชนกับหลักหน่วยบนนะครับ ส่วนหลัก10บนนี้ผมกากบาท <coughs> กากบาทไว้ให้สมาชิกนะฮะไปหาเอา นะสำหรับหลัก10นะครับตามสูตรฮะตามสูตรนะฮะหลักร้อยบนตัวเดียวนะฮะแล้วก็หลักหน่วยบนตัวเดียวนะหลัก10บนเว้นว่างไว้นะครับ ใคร ชอบหลัก10ตัวไหนก็นำมาใส่เอานะฮะสมาชิกนะ สูตรนี้ก็จะคำนวณเฉพาะหลักร้อย กับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะสมาชิกนะก็ตามสูตรเลยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้พักสมองไป1วันนะพักสมองไป1วันนะไม่ได้ลงคลิป วันนี้ก็มาครับ ลงให้สมาชิกได้รับชมกันที่หลักร้อยบนนะเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิด นะครับแล้วก็มีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมช่วงท้ายๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร ชาแนลนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย นะเพื่อที่ผมนะจะได้มีกำลังใจได้ทำสูตรดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะฮะเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะสมาชิกนะ ผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกนะครับแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัย นะครับ ก็มาเข้าสูตรกันได้เลยนะสมาชิกนะ สูตรหลักร้อยบนตัวเดียวปะทะหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับ เอามาดูงวดแรกนะครับ อันนี้เป็นหลักร้อยนะสมาชิกนะอันนี้เป็นหลักหน่วย นะครับ เดี๋ยวเขียนแบบนี้ให้นะสมาชิกนะ อันนี้ร้อยบนนะ มาแบบนี้เลย นะ นี่นะอันนี้หน่วยบนนะ มาแบบนี้เลย นี่ จะได้ <coughs> จะได้ เข้าใจกันง่ายๆนะสมาชิกนะก็ตามนี้เลย ครับ อันนี้หลักหน่วยตัวเดียวนะหลักร้อย ตัวเดียวนะ เอางวดแรกหลักร้อยตัวเดียวเลข8หลักหน่วยบนตัวเดียวเลข7นะพอดอก807นะหลักร้อยมาที่เลข8นะหลักหน่วยมาที่เลข7ตามสูตรเลยนะสมาชิกนี่ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์สี นะครับจะได้ดูแบบ อันนี้หลักร้อย มา ตามสูตรนะสมาชิกนะ หลักหน่วยนะก็มาตามสูตร นี่ฮะ ถูกนะครับเป็นงวดที่1ตามสูตร ครับมาต่อกันงวดที่2นะสมาชิกนะงวดที่2สูตรหลักร้อยได้เลข4ฮะสูตรหลักหน่วยบนได้เลข7ฮะผลออก4 1 7ฮะหลักร้อยก็มาที่เลข4ตามสูตรนะหลักหน่วยบนก็มาที่เลข7นะตามสูตรถูกเป็นงวดที่2นะถูกงวดที่2หลักร้อย ที่เลข4นะฮะ หลักหน่วย หลักหน่วยที่เลข7นะครับ มาต่อกันงวดที่3นะงวดที่3หลักร้อยได้เลข4นะฮะหลักหน่วยบนได้เลข5นะบนออก405ครับ ดอก405หลักร้อยมาที่เลข4หลักหน่วยมาที่เลข5ถูกเป็นงวดที่3หลักร้อยมาที่เลข4หลักหน่วยมาที่เลข5ตามสูตรนะครับ <coughs> ไฮไลท์สีอันนี้หลักร้อยนะฮะ อันนี้หลักหน่วยครับ เอามาต่อกันงวดที่4นะสมาชิกนะงวดที่4สูตรหลักร้อยได้เลข5สูตรหลักหน่วยได้เลข4นะครับผลออก594หลักร้อยก็มาที่เลข5หลักหน่วยก็มาที่เลข4นะครับตามสูตรถูกเป็นงวดที่4ครับ เอามาต่อกันงวดที่5ครับงวดที่5สูตรหลักร้อยได้เลข5สูตรหลักหน่วยบนได้เลข3นะครับผลออก583 5ก็มาที่หลักร้อย3ก็มาที่หลักหน่วย สูตรนะฮะเป็นเพียงการคาดเดา ตาม สถิติหวยที่ออกมาแล้วนะฮะย่อมแม่นนะสมาชิกนะให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะฮะหลักร้อยมาที่เลข5ส่วนตัวผมนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับผมก็ใช้จริงนะในชุดสรุปนะสมาชิกนะ ผมใช้จริงในชุดสรุปนะฮะเลขหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ มาต่อกันนะครับงวดที่6นะฮะงวดที่6ผมย้อนให้ดู6งวดนะงวดที่6สูตรหลักร้อยได้เลข3สูตรหลักหน่วยได้เลข2นะผลออก3 3 3 2หลักร้อยนะมาที่เลข3หลักหน่วยบนก็มาที่เลข2ครับนี่ฮะเข้าคู่ชุด <coughs> ร้อย บนหน่วยบนนะฮะที่ หลักร้อยก็มาที่เลข3นะฮะ หลักหน่วยนะฮะมาที่เลข2เด้อสมาชิกตามสูตร งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหน ครับได้เลขตัวไหนสมาชิก ไปดูวิธีคิดนะครับแล้วก็วิธีทำไปพร้อมๆกันเลยนะสมาชิกนะ <coughs> มีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกัน ครับ ไปดูนะสมาชิกนะไปดู <coughs> อันนี้หลักร้อยบนนะฮะตัวเดียวฮะวิธีทำหลักร้อยบนนะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง ครับมาบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลัก ร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้า ครั้งที่1อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่ไปบวกให้6คงที่นะก็จะได้ หลักร้อยตัวเดียวนะ มาบวกกันดูนะฮะ2บวก8ลงท้ายด้วยเลข0 0บวก3ก็ได้3 3บวก7ก็ลงท้ายเลข0 0บวก7ก็ได้7นะ7บวก5ก็ลงท้ายด้วยเลข2 2บวก2 2บวก2ลงท้ายเลข4 4บวก6นะก็ <coughs> ลงท้ายด้วยเลข0นะงวดนี้หลักร้อยบนก็คือเลข0นะ ชุดสรุปผมมีที่หลักร้อยบนก็คือเลข0มีอยู่นะสมาชิกนะลองไปย้อนดู นะฮะ หลักร้อยบนผ่านไปแล้ว มาดูหลักหน่วยบนกันต่อนะครับ หลักหน่วยบนตัวเดียว ฮะ นำหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งฮะมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง <coughs> บวกกันได้เท่าไหร่นะ ก็อย่าลืมมาบวกเลข2คงที่ด้วยนะครับ มาบวกกันดู3บวก7ลงท้ายเลข0 0บวก5ก็ได้5 5บวก9ก็ได้4 4บวก2ก็ได้6ฮะ6บวก1ก็ได้7นะ7มาบวกเลข2คงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข9หลักหน่วยบนได้เลข9 นะครับไปดูชุดสรุปผมก็จะมีนะฮะ หลักร้อยเลข9หลักหน่วยเลข หลักร้อยเลข0หลักหน่วยเลข9ก็ลองไปย้อนดูนะ มีอะไรอ่ะมี <coughs> จำไม่ได้นะ <laughs> ก็ลองไปย้อนดูผมลงให้ไปแล้วนะครับชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างพร้อมตัวเจาะเด่นบนเด่นล่างให้สมาชิกได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ2สูตรนี้ผมใช้จริงในชุดสรุปบนนะฮะหลักหน่วยเลข9หลักร้อยเลข0นะครับ แคปสูตรไว้นะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ถ้าสูตรมันเดินต่อก็สมาชิกก็สามารถนำไปต่อยอดเองได้นะครับสมาชิกนะไม่ต้องรอ ให้ผมลงให้ก็ได้นะครับก็ถ้าสูตรมันเข้าพูดถึงนะถ้าสูตรมันหลุดก็ นะครับก็ทิ้งสูตรไปนะสมาชิกนะก็ทิ้งสูตรไปได้เลยครับ หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบน ตัวเดียวนะครับก็คือเลข0นะฮะงวดนี้ นะ0หลักหน่วยบนตัวเดียวก็คือเลข9 <coughs> หลัก10หลัก10ไม่มีนะฮะในสูตรนี้นะครับไม่ทำให้ทำเฉพาะหลักร้อยกับหลักหน่วย <laughs> หลัก10สมาชิกไปหาดูฮะ หรือจะรูดนะ ก็แล้วแต่สมาชิกนะฮะ ลองไปหาดูนะถ้าสูตรมานะครับ ถ้าสูตรหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะสมาชิกนะก็ว่ากันไปตามสูตรนะฮะเอางวดนี้0 0อะไรอ่ะหลัก10 0 0 1 0 0 9 0 1 9 0 2 9 0 3 9 0 4 9 0 5 9 0 6 9 0 7 9 0 8 9 0 9 9ประมาณนี้อันนี้คือผมไล่รูดให้ <laughs> สมาชิกอันนี้ตามสูตรนะพูดถึงตามสูตรนะครับ เอางวดประจำวันที่ครับ 16/9/65 ก็ฝากสมาชิกด้วยดูไปตามสูตรไว้เพื่อเป็นแนวทางนะถ้าไม่ชอบมองผ่านนะสมาชิกนะก็ตามนี้ พรุ่งนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายจะเป็นสูตรอะไรมาเสริมให้ก็ฝากสมาชิกติดตามด้วยนะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ